สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวกล่องหมุนของ Time Zone กันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องกล่องหมุนนะครับ ผมอาจจะขอเล่านิดนึงก่อนนะว่าทำไมเราถึงต้องใช้พวกกล่องหมุนนาฬิกานะฮะ คืออย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับว่านาฬิกาออโต้เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ต้องการมีการขึ้นลานอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ แล้วก็หลายๆยี่ห้อนะฮะจะเป็นนาฬิกาที่มีความซับซ้อนมากๆนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะ อย่างพวก Patek Philippe Nautilus Complication ทั้งหลายนะฮะ อย่างตัว Annual Calendar ที่ผมมีนะฮะ คือมันเป็นนาฬิกาที่มันสามารถบอกวันเดือนปี แล้วก็แบบสามารถกระโดดข้ามเดือนในวันที่มันมี สามสิบ วันได้นะครับ ซึ่งกลไกพวกนี้มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ข้อแม้มีเพียงอย่างเดียวนะฮะ ก็คือลานของนาฬิกาเนี่ยห้ามหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลานหมดเมื่อไหร่นะฮะ เราก็ต้องมานั่งตั้งหมุนใหม่นะครับ มานั่งจิ้มนาฬิกา มานั่งแบบปรับวันที่ปรับกันแบบโอ้โหอีกแบบ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะเลย ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีนาฬิกาออโต้เยอะๆนะครับ แล้วก็ขี้เกียจมานั่งปรับวันปรับวันที่นะฮะ พวกกล่องหมุนเนี่ยก็จะมีประโยชน์กับการใช้งานนาฬิกาเรามากๆเลยนะครับ ซึ่งกล่องหมุนในตลาดเนี่ยมีให้เลือกหลายยี่ห้อมากๆเลยนะฮะ โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็จริงๆต้องบอกว่ามีกล่องหมุนมาหลายยี่ห้อแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมแบบนาฬิกาเต็มแล้วอะนะครับ กล่องหมุนเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆนะฮะ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยมีเยอะกว่าจำนวนกล่องมากๆเลย โชคดีที่ทาง Time Zone เนี่ยติดต่อมาพอดีเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เล็งของแบรนด์ Time Zone ไว้แบบนานมากๆแล้วนะฮะ สุดท้ายเนี่ยก็ได้มีการคุยกันนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Time Zone ด้วยที่ส่งเจ้าตัวนี้กล่องนาฬิกาแบบหกหัวเนี่ยมาให้ผมใช้งานดูนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังนะว่าตัวนี้มันมีข้อดีข้อเสียแล้วก็เหมาะกับใครเป็นไงบ้างนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยนะครับ ดูจากภายนอกก่อนนะ ภายนอกเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องนาฬิกาที่หน้าตาเนี่ยมาแบบเป็นการขัดเงานะฮะ รอบๆเนี่ยจะเป็นแบบไม้ค่อนข้างจะดูสวยงามอลังการมากๆนะฮะ เป็นแบบ piano black เลยอะแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็จะเห็นเนื้อไม้สีน้ำตาลเข้มๆนะครับ อันเนี้ยก็จะมาแนวหรูๆเลย แล้วก็พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆนานาเนี่ยก็จะเป็นสี rose gold ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีให้เลือกหลายหัวมากๆนะฮะ อย่างเช่นแบบสิบ หัว สิบสอง หัว ยี่สิบ หัว หรือว่าจะสั่งผลิตเป็นแบบ ห้าสิบหกสิบ หัวเลยก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยที่ต้องบอกก่อนเลยก็คือทั้งหมดเนี่ยเขาผลิตในประเทศไทยนะ แล้วก็ผลิตเองจัดการระบบทุกอย่างเองหมดเลยนะครับ ไม่ได้แบบนำเข้ามาจากจีนหรืออะไรแบบนั้นนะฮะ ดังนั้นเรื่องการ service หรือว่าเรื่องการซ่อมเนี่ยก็ทำได้ในประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ต้องส่งไปจัดการที่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีแรกที่ผมว่าทำให้อุ่นใจขึ้นมาได้ประมาณนึงเลยเหมือนกันนะฮะ ส่วนข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีโลโก้ของ Time Zone เอาไว้นะครับจริงๆข้างนอกเนี่ยถือว่าสวยงามตามภาษาอยู่แล้วแหละนะครับ ดูดีดูอลังอยู่แล้ว เปิดมาด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ข้างๆเนี่ยเขาจะมีที่เปิดตรงนี้ให้นะฮะ เป็นแบบมือจับเล็กๆนะครับ หมุนออกมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้จริงๆมีที่ล็อกกุญแจให้ด้วยนะครับ ด้านในเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันทีละฟังก์ชันเลยนะฮะ การควบคุมทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่แผงตรงนี้เป็นหลักนะครับ ตรงด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นแผงที่เอาไว้เป็นหน้าจอ ซึ่งเวลาเรากดปุ่มที่ด้านขวาตรงนี้นะฮะ ด้านซ้ายมันก็จะขยับตามนะครับ อันแรกสุดเนี่ยเป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับรอบจำนวนการหมุนนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่หัวห้านะครับ หัวห้าก็คือนับอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวห้านี้นะฮะ ผมอยากจะหมุนเนี่ยวันหนึ่งนะฮะ แปดร้อยห้าสิบ รอบก็อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดอยากจะปรับมากขึ้นนะครับ อ่า หนึ่งพัน รอบนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบ หรือว่ากลับมาเริ่มต้นเป็น หกร้อยห้าสิบ รอบ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ ก็ตั้งได้นะครับ ว่าจะให้วันหนึ่งเนี่ยมันหมุนกี่รอบนะครับ หัวนี้ก็จะหมุนโชว์เลยนะฮะว่าโอเคเรามีการตั้งค่าแล้วนะครับ ปุ่มแรกเนี่ยก็คือเป็นปุ่มเลือกจำนวนรอบนั่นเองนะฮะของหัวนั้นๆที่เลือกอยู่นะฮะ ส่วนปุ่มที่สองเนี่ยเป็นปุ่มที่เอาไว้บอกว่าหมุนย้อนทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะ เวลากดหนึ่งทีเนี่ยมันก็จะมีไอคอนบอกนะฮะ อย่างอันเนี้ยก็เป็นการหมุนตามเข็มอย่างเดียวนะฮะ กดอีกทีนึงก็หมุนทวนเข็มอย่างเดียว กดอีกทีนึงปั๊บก็หมุนทั้งทวนทั้งตามเลยนะครับ อันนี้ก็เลือกได้นะ ส่วนอันที่สามเนี่ยเป็นอันที่เอาไว้เลือกว่าเราจะใช้งานหัวไหนนะครับ ก็คืออย่างที่เห็นน่ะมันมีหกหัวใช่ไหมฮะ เราก็กดเลือกเลยครับ มันก็จะมีตัวเลขบอกนะว่าอันนี้หัวหกนะฮะ ก็คือเป็นการควบคุมหัวนี้ กดอีกทีนึงปั๊บก็เด้งไปหัวหนึ่งก็คือเป็นการควบคุมหัวนี้นะครับ เราอยากจะคุมหัวไหนเนี่ยก็กดเลือกได้เลยนะครับ ตัวเลขก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ ส่วนอันที่สี่เนี่ยที่เห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้หยุดการทำงานนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวหัวที่ห้ามันกำลังหมุนอยู่นะฮะ ผมก็เลือกหัวห้าก่อน แล้วผมอยากให้มันหยุดนะครับ ผมก็กดเลยปุ๊บ มันก็จะหยุดละ แบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ก็เป็นฟังก์ชันที่แบบใช้งานง่ายนะ กดให้มันทำงานอีกทีนึงก็กดอีกทีนึงแบบนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดไฟนะฮะ กดปั๊บเนี่ยไฟสว่างขึ้นมานะฮะ เป็น แอล อี ดี สวยงามเลยนะครับ เท่ๆเลย กดอีกทีนึงก็ปิดนะครับ แล้วก็จริงๆด้านหลังเนี่ยมันจะมีสวิตช์เบื้องต้นอีกเนี่ยอีก สองสาม อันนะครับ มันจะมีสวิตช์หนึ่งที่เราสามารถกดเพื่อเปิดไฟตรงนี้ได้นะครับ สวิตช์มันจะเป็นแบบปุ่มสีแดงๆนะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไป insert ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น manual control เลยในการเปิดด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งมากๆเลยนะ ก็คือมันเป็นระบบที่เวลาปกติแล้วอ่ะ พอเราปิดฝาแบบนี้ใช่ไหมฮะ เราก็จะเห็นนาฬิกามันหมุนอยู่นี่แหละนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะ มีหัวหนึ่งหมุนอยู่นะฮะ แต่ว่าเครื่องหมุนตัวนี้พอเราเปิดฝาปั๊บนะฮะ ไอ้ตัวหัวที่มันมันกำลังหมุนอยู่อ่ะ มันจะหยุดให้เรานะครับ อันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ผมมากๆเลยนะฮะ คือเพื่อนๆต้องนึกภาพแบบเวลาเราแบบนาฬิกามันหมุนอยู่อ่ะ ถ้าเราอยากจะใส่ใช้งานอ่ะ ถ้าเกิดเราต้องมาเปิดฝาแล้วก็ต้องมา control กดกดกดให้มันหยุดเนี่ย มันจะแบบเสียเวลามากๆนะฮะ แต่อันเนี้ยมันหยุดให้เองเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมผมว่าดีมากๆเลยนะฮะ เป็นระบบที่ผมชอบมากที่สุดเลยบนเครื่องนี้นะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยมันก็จะมีปุ่มอีกปุ่มนึงเนี่ยเป็นระบบเปิดปิดอยู่ด้านหลังได้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครไม่อยากให้มันแบบหยุดอัตโนมัติแบบนี้ก็ปิดระบบได้นะครับ ก็แล้วแต่จะตั้งค่าเลยนะฮะ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็ใช้พลังงานจากอะแดปเตอร์นะครับ เขาก็จะแถมอะแดปเตอร์มาให้นะฮะ แต่ที่พิเศษมากๆเนี่ยที่แบบผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะคือเขามีรูที่เอาไว้เสียบพลังงานจาก ยู เอส บี หรือว่า Micro ยู เอส บี ก็ได้อะคือถ้าเกิดใครไม่มีอะแดปเตอร์นะฮะ ก็หาอะแดปเตอร์พวกชาร์จมือถือ iPhone อ่ะ แล้วก็สาย ยู เอส บี อ่ะมาเสียบจ่ายพลังงานให้เครื่องนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ถือว่าแบบดีมากๆเลยนะ แบบสะดวกมากเลย ไม่ต้องกลัวอะแดปเตอร์หายเลยนะครับ สมมุติว่าเราจะยกตู้เนี่ยไปไว้ที่อื่นอะไรแบบนี้ ก็ขอแค่ให้ที่นั้นอ่ะมันมีอะแดปเตอร์ที่ ปกติก็เอาไว้เสียบชาร์จมือถืออยู่แล้วอ่ะเครื่องนี้ก็ทำงานได้แล้วนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยส่วน step การทำงานของเขานะครับก็คืออย่างที่เรารู้นะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับเขาจะแบ่งการทำงานเนี่ยเป็น สิบสอง ชั่วโมงแรกนะฮะแล้วก็พัก สิบสอง ชั่วโมงซึ่งใน สิบสอง ชั่วโมงแรกในการทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นการเดินตามรอบที่เราตั้งนะฮะถ้าเกิดเราตั้งรอบน้อยๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นหกร้อยห้าสิบนะฮะมันก็จะแบบเหมือนหมุนหนึ่งนาทีแล้วก็หยุดพักสิบนาทีอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราตั้งไว้รอบสูงๆนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาก็จะหมุนทำงานหนึ่งนาทีแล้วก็หยุดพักสามนาทีอะไรแบบนี้นะฮะก็คือช่วงหมุนช่วงพักเนี่ยจะต่างกันแล้วก็จะเว้นการทำงานเนี่ยไปทุกๆสิบสองชั่วโมงนะฮะทำงานสิบสองหยุดสิบสองทำงานสิบสองหยุดสิบสองก็ประมาณนี้นะครับเป็นกลไกเบื้องต้นนะอ่ายังไงเดี๋ยวลองใส่ให้ดูแล้วกันนะฮะคือในการใช้งานจริงนะต้องบอกว่าผมใช้ตู้นี้มาแบบเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะหลายอาทิตย์เลยเหมือนกันนะครับก็ค้นพบว่ามันสะดวกกว่าที่คิดมากๆเลยนะฮะคือผมเนี่ยจะมีตู้อื่นๆด้วยนะที่แบบมันแบบ control แยกหัวกันได้อะแต่พอในการใช้งานจริงอะผมเอานาฬิกาที่ผมจะใส่บ่อยๆอะมาไว้ในตู้นี้หมดเลยนะฮะเพราะว่าชอบไอ้ระบบที่เปิดฝาปั๊บมันจะหยุดให้เราอะอันเนี้ยแบบมีประโยชน์จริงจังมากนะฮะเวลาเราจะออกจากบ้านอะผมก็แบบมายืนเล็งหน้าตู้นะแบบอืมเอารุ่นไหนดีนะฮะพอเลือกรุ่นได้ปั๊บเปิดฝาปั๊บมันก็หยุดให้เลยเราก็หยิบออกมาใส่ข้อมือเราแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยนะครับไม่ต้องหมุนตั้งค่าอะไรเลยอันนี้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งสมมติว่าเวลาเราจะเก็บกลับเข้าไปเนี่ยเราก็ถอดออกมาแบบนี้เลยนะฮะมันก็จะเป็นซิลิโคนนะครับซึ่งแบบนิ่มมากนะวัสดุแบบดีมากๆเลยอะคือผมไม่เคยเจอวัสดุแบบนี้มาก่อนนะตอนแรกก็คิดว่ามันจะเป็นผ้าแข็งๆใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยมันเป็นยางแบบอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูนะฮะมันสามารถบีบให้มันเล็กได้แบบนี้เลยอะแบบเล็กมากๆนะครับแบบอัดเป็นก้อนจิ๋วๆอย่างนี้ได้เลยนะฮะซึ่งอันเนี้ยเวลาจะใส่นะครับเราต้อง snap สายนาฬิกาเนี่ยให้มันเหมือนกับอยู่บนข้อมือเราอะไม่ต้องปล่อยสายด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กข้อมือใหญ่เนี่ยจะใส่ได้ง่ายมากๆนะฮะแล้วก็บีบทิศทางนี้นะฮะมันจะมีส่วนสันโค้งๆแบบนี้อยู่นะครับเราก็เอานาฬิกาเนี่ยบีบแล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับล็อกแน่นมากนะอันนี้แบบไม่ต้องห่วงเลยนะครับถือว่าแน่นหนาสุดๆนะฮะแล้วก็แบบแทบไม่มีหลุดเลยนะฮะอันนี้สามารถโยกอย่างนี้ได้เลยนะแบบไม่กลัวพุ่งเลยนะฮะพอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีเขี้ยวของเขาอยู่นะฮะมันจะมีสี่เขี้ยวนะเราสามารถใส่แบบตั้งๆแบบนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะใส่แนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับตามล็อกที่เขามีให้เลยแล้วก็ดันเข้าไปเลย นะครับแค่นี้เองถือว่าง่ายมากนะฮะอย่างอันเนี้ยหัวสี่นะผมก็ตั้งเลยเลือกเป็นหัวเลขสี่อ่าตอนนี้แปดร้อยห้าสิบรอบหมุนทวนแล้วก็ตามเข็มนะครับก็ให้มันทำงานไปตามนั้นหรือว่าถ้าเกิดจะเพิ่มหน่อยนะฮะเอาเป็นสักพันรอบก็ได้ก็กดไปนะครับเสร็จปั๊บเนี่ยก็ปิดไปเลยแบบนี้นะครับก็ถือว่ารวมๆแล้วเป็นตู้ที่ใช้งานได้แบบโอเคเลยอะแต่ถ้าเกิดจะให้พูดถึงสิ่งที่แบบอยากให้มันมีมากกว่านี้นะผมก็อาจจะอยากให้มันมีแบบระบบเวลาเปิดฝามาปั๊บเนี่ยให้ไฟมันติดเองอะไรแบบนี้ก็คือตอนนี้ไฟตรงนี้เราต้องเปิดแมนนวลนะฮะมันก็จะเป็นไฟขาวๆเท่ๆส่องนาฬิกาเราใช่ไหมฮะแต่บางครั้งอ่ะผมก็ไม่ได้แบบจะมากดเปิดอะไรอ่ะคือไฟพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับจะมีแค่แบบตอนเปิดโชว์แบบเล่าเรื่องนู่นเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าปกติแล้วก็จะปิดตลอดนะฮะอยากให้แบบมันเปิดฝาแล้วก็ไฟก็ติดเลยนะฮะแล้วพอเราปิดฝาปั๊บไฟมันก็ปิดให้อะไรแบบนั้นอ่ะจะดีมากๆเลยนะครับแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเราเปิดไว้นะมันก็จะ ปิดแบบนี้นะครับแต่อย่างน้อยๆผมเข้าใจละว่าทำไมเขาถึงมีระบบเปิดปิดไฟ manual ด้านหลังมาให้นะครับทำให้เราสามารถคุมได้เองจากด้านนอกโดยที่ไม่ต้องเปิดฝานะครับก็โอเคนะจริงๆไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าไม่ได้ใช้ระบบไฟเท่าไหร่นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานทั่วไปนี่แหละที่ผมว่า work สุดๆเลยนะฮะโดยรวมโดยสรุปเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกกล่องหมุนที่ผมว่าโอเคมากนะแล้วก็เรื่องความสบายใจในการส่งซ่อมหรือว่ามีศูนย์ service อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยผมว่าอันเนี้ยเป็นข้อได้เปรียบมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆลองนึกภาพดูถ้าเกิดเราไปซื้อมาจากที่ไหนไม่รู้อะแล้วก็มันเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องเอาไปคืนที่นั้นนะครับแล้วเขาก็ต้องซ่อมให้ไม่รู้ซ่อมเองหรือส่งไปจีนหรือว่าส่งไปที่ไหนอันนี้ไม่แน่ใจแต่อันเนี้ยเขาบอกว่ามีช่างมีทีมแล้วก็มีโรงงานของเขาเองเลยนะครับผมว่าก็น่าจะอุ่นใจได้เปาะหนึ่งเลยนะแล้วก็เรื่องฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยที่แบบมันโอเคมากๆอ่ะผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับใครที่มีนาฬิกาแบบตระกูล Patek Philippe Nautilus AP หรือว่าตัวที่แบบมันเป็น complication หนักๆที่แบบไม่อยากจะมาตั้งวันที่ใหม่อ่ะต้องบอกเลยว่ากล่องหมุนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรจะมีติดบ้านไว้เลยนะครับกล่องหนึ่งนะลองไปดูกันได้นะครับส่วนราคาเนี่ยลองติดต่อถามไปทางแบรนด์ได้นะครับเพราะว่าเขามีหลายไซส์หลายรูปแบบมากๆเลยนะฮะอย่างตัวหกหัวเนี่ยราคาเบื้องต้นน่ะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆนะฮะสองแปด สองเก้าแถวๆเนี้ยนะครับแล้วก็ขนาดอื่นๆเนี่ยก็บวกลบกันไปนะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกกล่องหมุนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทยอยตอบให้นะครับสงสัยเรื่องไหนอะไรยังไงเนี่ยถามมาได้หมดเลยเพราะว่าผมเนี่ยใช้กล่องหมุนมาแบบหลายยี่ห้อมากๆละนะครับถ้าเกิดผมตอบได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปคอมเมนต์ตอบให้เลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ